สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าຜູ່ບ່າວບ້ານນອກຄືເກົ່າເດີ້มื้อนี้สิมานำเสนอการเฮ็ดຕຸນໄກ່ສະໝຸນໄພດ້ວຍຕົນເອງພີ່ນ້ອງ มามาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเอ่อการตุนไก่ของเฮาก็สิมีส่วนประกอบหลายอย่างดังที่พ่อแม่พี่น้องเห็นในคลิปนี่แหละเนาะก่อนอื่นเฮาก็ต้องเลือกเอาไก่มาก่อนเนาะไก่ที่เฮาจะมาตุนนั่นเองว่าก็จะเป็นไก่ประเภทใดก็แล้วแต่สามารถหาได้ตามหมู่บ้านเฮาเองเนาะส่วนประกอบมันก็จะมีขิงแล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวแล้วก็ส่วนผงพะโล้นั่นเองเนาะที่หาซื้อได้ตามมินิมาร์ทหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองก่อนอื่นเฮาก็ต้องค้างหม้อให้อุ่นๆให้ร้อนๆแล้วซะก่อนแล้วค่อยเอาน้ำมันพืชลงมาน้อยนึงพี่น้องเพื่อให้มันเสริมอรรถรสและก็มาคั่วน้ำตาลนั่นเองเนาะเพื่อให้มันเป็นสีเนื้อเป็นสีน้ำตาลเนาะน้ำตาลเฮาก็สิเอาใส่ประมาณสักประมาณสี่บวงซะเนาะเพราะว่าบ้านนอกใส่ประมาณนี้เนาะเพื่อให้มีรสชาติหวานๆหน่อยนึงกินแล้วโอ้แซ่บคอขนาดพี่น้องเฮาก็มาคั่วน้ำตาลให้มันละลายใส่กับน้ำมันให้เป็นสีเหลืองๆสีใหม่ๆน้อยนึงเนาะเพื่อให้มันเป็นสีอันนี้เป็นการแปลงสีให้กับตัวไก่ที่เฮาจะมาตุนนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นไก่หรือหมูหยังก็แล้วแต่เฮาสามารถเฮ็ดแบบเดียวกันได้เนาะแล้วก็เอาน้ำลงมาเทใส่ด้วยพอประมาณตามที่เฮาต้องการนั่นเองเนาะเพื่อให้มันท่วมหลังไก่แล้วก็มาตามด้วยเครื่องสมุนไพรของเฮาลงไปบ่ว่าจะเป็นพวกขิงที่เฮากะเกียมน้ำปลาแล้วก็ซีอิ๊วเครื่องปรุงรสต่างๆให้มันแซ่บมันนัวแล้วก็ซิเบิ่งเนาะคันมันนัวแล้วมันแซ่บแล้วได้ตามความพอใจเฮาถือว่าได้แล้วพี่น้องคนให้มันเข้ากันแล้วก็กะเกียมเอาไก่ของเฮาลงมาใส่เลยพี่น้องเฮาก็กะเกียมเอาไก่ลงมาใส่เลยพี่น้องเนาะแล้วก็เพื่อให้น้ำสมุนไพรนั้นเข้ากับตัวไก่แล้วก็ก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องแล้วก็เตรียมข้างไฟให้มันอุ่นด้วยการเร่งไฟเต็มร้อยเลยพี่น้องวิธีตุนเฮาต้องตุนใส่หม้อหุงข้าวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าหม้อข้างไฟแบบใส่เตาแก๊สนั่นเองเนาะมาบัดนี้เฮามาเบิ่งหลังจากที่เฮาต้มมาได้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วมาเบิ่งแล้วก็มาพลิกตัวไก่ให้สมุนไพรเฮามันเข้ากันก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องหน้าตามันก็เหลืองเอิ่มเฮิมปานมะม่วงสุกคาต้นเลยพี่น้อง ອັດໄວ້ສາກ່ອນ ພັກປະມານສັກ ສາມສິບ ນາທີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍມາໄຂເບິ່ງວ່ານີ້ ສາມສິບ ນາທີ ໄກ່ເຮົາກໍສຸກຮຽບຮ້ອຍ ກຽມພ້ອມເສີບແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນພໍໃຈເທື່ອ ຈະອີກສັກ ລໍອີກປະມານຈັກ ສິບຫ້າ ນາທີ ແລ້ວຈຶ່ງຄ່ອຍເອົາຂຶ້ນມາເບິ່ງໃນໜ້າຕາມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. แทมแทมแทมมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ภายหลังจากเราได้ สี่สิบห้า นาทีตามกำหนดที่เราต้องการแล้วก็ไก่เราก็สิได้ประมาณนี้ แต่ว่าไก่เราขาหายข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย เป็นไก่พิการขาหายข้างหนึ่ง เนื่องจากว่าข้าพเจ้าลอยไปแล้ว อดบ่ไหวเด้อพี่น้อง แต่ตอนนี้มาให้พี่น้องเบิ่งในส่วนที่มันเหลือเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับຜູ່ບ່າວບ້ານນອກ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากຜູ່ບ່າວບ້ານນອກนั่นเองเนาะ อุ้ยเบิ่งพี่น้องน้ำซุปก็เป็นตาแซ่บ เกียมข้าวหุงเข้ามา แล้วก็ปิเอาตอนไก่มาเบิ่งจักชิ้นหนึ่งสองชิ้นมาซิเบิ่งมันสิมีรสชาติหอมหวานนัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ละบาดนี้แซ่บซอยเลยพี่น้องเอ้ยมาบาดนี้มาเบิ่งพูนเนื้อ เนื้อนุ่มดีพี่น้อง เปื่อยดีอีก พูนเนื้อเป็นตาแซ่บหอมสมุนไพรตามที่เฮาบ่ว่าจะเป็นขิงหรืออ่าสมุนไพรจีนนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่ขาโตมันดึงขาโตมันออกมาเบิ่งก่อนพุ่นนะ โอ้ยดูจนหลุดออกปุยลุยพุตี้นี่นะพูดเป็นตาแซ่บบ่ล่ะพี่น้องเอาละเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ຜູ່ບ່າວบ้านนอกขอลาไปก่อน ขอบใจสำหรับในการรับชมคลิปวิดีโอของຜູ່ບ່າວบ้านนอกนั่นเอง และคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ຜູ່ບ່າວบ้านนอกขอโต้ไปกินไก่ซะก่อนสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง.